เลขที่ออกนะครับเรอัลมาดริดปักป้ายโรดริโกโกเอสถ้าทีมไหนอยากได้ครับจ่ายมาในราคาเก้าสิบล้านยูโรรายงานข่าวจากกาเดนาเซครับรายงานบอกเลยครับบอกว่าเรอัลมาดริดราชานุขาวตั้งราคาของโรดริโกโกเอสปีกแซมบ้าบราซิลเอาไว้ที่เก้าสิบล้านยูโรครับซึ่งเป็นตัวเลขที่อาร์เซนอลเนี่ยอาจได้ลุ้นก็ได้นะครับ ดาวเตะวัยยี่สิบสี่ปีอย่างโรดริโกโกเอสครับตกเป็นข่าวเรื่องการจะย้ายออกจากสโมสรหลังแจ้งมาดริดไปว่าไม่ต้องการลงสนามอีกต่อไปตอนแรกครับเนื่องจากไม่พอใจบทบาทที่เป็นรองวินิซิอุสจูเนียร์เคลียนปาเป้แล้วก็จูดเบลลิงแฮม แม้มีกระแสข่าวว่าชาบี้ลอนโซกุนซือมาดริดเองประทับใจผลงานการซ้อมของดาวเตะทีมชาติบราซิลอย่างโรดริโก้เนาะแต่กระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมเนี่ยมันยังไม่จบลงไปนะยังไม่จบยังไม่สิ้นเลย ปืนใหญ่อาร์นอนครับยังคงแสดงความสนใจในตัวโรดริโก้อย่างต่อเนื่องนะครับที่ตกเป็นข่าวว่าไม่ได้รับการการันตีว่าจะอยู่ในแผนการระยะยาวของคุณชายชาบี้อลอนโซหรือเปล่า รายงานก็อ้างบอกว่าเรอัลมาดริดครับได้ตั้งราคาขายโรดริโก้เอาไว้ที่เก้าสิบล้านยูโรซึ่งมันเป็นตัวเลขที่มีโอกาสอย่างแท้จริงสำหรับอาร์นอนนะในการจะปิดดีลนะครับ มีการระบุด้วยว่าโรดริโกโกเอสครับอยากลองค้นหาออปชั่นอื่นๆนอกเหนือจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเพราะเขาทราบดีว่าแมนซิตี้ก็สนใจในตัวเขาเหมือนกันนะครับ คาดหมายว่าหากมีการย้ายทีมเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมมากกว่ากรกฎาคมเพราะสโมสรและตัวนักเตะเองยังคงลงเล่นในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอยู่ณเวลานี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปในเรื่องอนาคต สถานการณ์ของโรดริโกโกเอสนะครับว่าจะเป็นยังไงครับแต่ราคาปักป้ายก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบล้านยูโรถ้าทีมไหนให้ความสนใจอืม ถ้าทีมไหนให้ความสนใจนะครับก็ถือว่า อ่ารอดูอีกทีนึงสถานการณ์ตอนนี้มันคลุมเครืออยู่รอสถานการณ์เพราะว่า นักเตะเนี่ยกำลังเล่นคลับเวิลด์คัพอยู่ถ้าหากว่าจบรายการทัวร์นาเมนต์เนี้ยก็อาจจะมีความชัดเจนเรื่องของอนาคตมากขึ้นว่าอยู่ต่อหรือว่าย้ายทีมแต่ในส่วนตัวผมนะผมมองว่า มีโอกาสมากที่โรดริโก้เนี่ยจะอยู่กับทางเรอัลมาดริดต่อไปนะครับอาจจะไม่ได้ย้ายทีมก็ได้ นะในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ในความคิดของผมนะทุกคนอาจจะคิดมองมุมต่างออกไปก็ตามที่ฉบับทุกคนคิดเลยนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารของเควินเดอบรอยน์กันหน่อยครับสื่อเปิดเผยว่าเดอบรอยน์ตอนแรกครับคุยกับลิเวอร์พูลจริงๆนะก่อนไปลงเอยที่นาโปลี มีรายงานข่าวล่าสุดจากเดลติกครับก็บอกว่าเควินเดอบรอยน์กองกลางจอมเทคนิคเกือบทำให้แฟนบอลแมนซิตี้ช็อกครับเมื่อตอนแรกเจรจาการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลก่อนสุดท้ายย้ายไปนาโปลีนะครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่กับเดอบรอยน์ที่หมดสัญญาลงในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ รายงานก็บอกว่าจอมทัพวัยสามสิบสามปีเดอบรอยน์ตอนแรกตัดสินใจเลือกย้ายไปเนเปิลหลักๆเพราะอยากพิสูจน์ให้แมนซิตี้เห็นว่าพวกเขาคิดผิดที่ปล่อยเดอบรอยน์ออกไปทั้งที่ยังเล่นในระดับท็อปได้อยู่ นาโปลีครับเพิ่งคว้าแชมป์สกูเดโตมาครองในซีซั่นที่ผ่านมาและนั่นทำให้พวกเขาเนี่ยลงสนามในแชมเปี้ยนลีกที่อาจต้องดวลกับแมนซิตี้ในซีซั่นหน้าด้วย นอกจากนั้นครับยังมีการระบุด้วยว่าเควิน เดอบรอยน์ครับได้มีการสนทนาสั้นๆกับหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งถือเป็นเรื่องที่อาจจะช็อกแฟนๆก็ได้ครับเดอบรอยน์เนี่ยเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตั้งแต่เด็กโดยสมัยอยู่กับทีมเยาวชนของเกงครับเขาเคยบอกว่าสโมสรโปรดของผมคือลิเวอร์พูลและนักเตะคนโปรดก็คือไมเคิลโอเว่นผมอยากไปเล่นที่นั่นในวันใดวันหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเควิน เดอบรอยน์เคยพูดกับนิตยสาร Match of the Day บอกว่าผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลครอบครัวของผมที่อาศัยอยู่ในอังกฤษล้วนเป็นแฟนหงส์ผมก็เช่นกันผมชอบไมเคิลโอเว่นเพราะผมตัวเล็กและมีความเร็วเหมือนเขาผมเทียบตัวเองกับเขาในบางครั้งผมชอบซิดานและโรนัลดินโญ่ด้วยทั้งคู่เป็นนักเตะเชิงสูงทางนี้ครับลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้คือคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกแปดซีซั่นที่ผ่านมาคือแปดปีหลังสุดและนักเตะคนสุดท้ายที่ย้ายระหว่างสองสโมสรคือเจมส์มิลเนอร์และราฮิมสเตอร์ลิงในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะครับ อันนี้ก็คือข่าวสารของเควิน เดอบรอยน์ที่เอามาฝากว่า ตอนแรกเนี่ยยอมรับว่าเจรจากับทางลิเวอร์พูลจริงๆในเรื่องของการย้ายธงย้ายทีมอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายนะครับก็ไม่ได้ไปลิเวอร์พูลไม่งั้นถ้าไปลิเวอร์พูลนี่แฟนบอลแมนซิตี้เนี่ยช็อกเลยนะ <laughs> แฟนบอลแมนซิตี้ช็อกเลยแหละผมคิดว่าอย่างนั้นน่าจะมองว่าโอ้โหทำกันอย่างนี้ได้ยังไงนะเควิน เดอบรอยน์ ทำกันอย่างนี้ได้ยังไงนะครับแต่สุดท้ายครับเขาก็เลือกไปนาโปลีเสร็จสับก็ตามนั้นเลยนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในส่วนนี้นะครับ ก็รอชูเสื้ออีกทีนึงแต่ตอนนี้ไปถ่ายรูปกับเดรอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีไปที่เรียบร้อยครับสบายบือหายห่วงไม่มีปัญหา <laughs> เดอบรอย ในส่วนของวิลเลียมกาลาสครับล่าสุดครับได้ออกมาชี้ครับว่าเอ็มบรูโมเนี่ยเหมาะกับสเปอร์มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำไปนะครับ คิดว่าอยากให้ย้ายไปอยู่กับสเปอร์นะไม่อยากให้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะสำหรับวิลเลียมกาลาสในการมอง การเล่นของไบรอันเอ็มบรูโมครับต้องบอกเลยว่าอดีตกองหลังคนนี้มองว่าเอ็มบรูโมน่าจะย้ายไปอยู่กับสเปอร์มากกว่าแมนยูปีศาจแดงแมนยูเนี่ยยื่นข้อเสนอรอบใหม่ซึ่งรายงานก็บอกว่าจะเป็นตัวเลขที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการโดยคาดว่าจะตกลงกันได้ในที่สุดเนื่องจากตัวเอ็มบรูโมเองก็ต้องการย้ายไปเล่นในโรงละครแห่งความฝันเหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับในมุมมองของวิลเลียมกาลาสครับเชื่อว่าเอ็มบรูโมเหมาะกับสเปอร์มากกว่าหากเป็นการย้ายร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แทนที่จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกาลาสก็กล่าวกับ Price Casino บอกว่าผมคิดว่าไบรอันเอ็มบรูโมควรจะเลือกสเปอร์มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ผมคิดว่าเขาจะเข้ากับสเปอร์ได้เป็นอย่างดีเพราะเขาสามารถเป็นดาวเด่นได้ที่นั่นเขาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดมานานและถึงเวลาแล้วที่จะต้องก้าวไปอีกขั้นหนึ่งการอยู่ที่ลอนดอนจะช่วยให้เขาพัฒนาขึ้นสเปอร์ก็ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกและด้วยผู้จัดการทีมที่เขารู้จักเป็นอย่างดีผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่พิเศษแล้วก็ perfect มากๆและคิดว่าเขาจะไปได้สวยกับสเปอร์มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันนี้คือการแนะนำนะครับของวิลเลียมกาลาสนะครับบอกโอ้น่าจะดีกว่า ในการไปเล่นให้กับสเปอร์นะมากกว่าแมนยูนะคิดดีๆนะไบรอันบรูโมเองคิดดีๆนะว่าเองจะย้ายไปทีมไหนนะครับ อ่าอดีตคนดังก็มองว่าเอ้ยไปไปอยู่กับสเปอร์ดีกว่าไม่ต้องไปหรอกแมนยูอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเองก็จะได้ไปเล่น ยู ซี แอล แต่ใจนักเตะอยากไปแมนยูปีศาจแดงไง ชื่อเสียงเรียงนามอะไรต่างๆมันก็จะ บื้อๆกว่านะ ตัวแทนของโกนาเต้ครับไม่โอเคค่าจ้างใหม่ที่ลิเวอร์พูลยื่นให้ครับ มีรายงานข่าวจากเดอะการ์เดียนครับบอกว่าอิบราฮิมาโกนาเต้เขาก็ยังไม่พอใจโครงสร้างของสัญญาฉบับใหม่ที่ลิเวอร์พูลยื่นมาให้พิจารณาก่อนหน้านี้ รายงานข่าวจากเดอะการ์เดียนก็บอกว่าตัวแทนของโกนาเต้ตัดสินใจชะลอการต่อสัญญาใหม่กับทางลิเวอร์พูลออกไปก่อน เนื่องมาจากไม่พอใจโครงสร้างของข้อตกลงที่ได้รับโดยเฉพาะรายละเอียดของค่าจ้างโกนาเต้กำลังจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายละกับลิเวอร์พูลครับซึ่งการเจรจาสัญญาใหม่ถูกเลื่อนออกมาเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การเจรจากับฟานไดค์แล้วก็โมฮาเหม็ดซาลาห์ดาวยิงคนสำคัญ แถมประสบความสำเร็จในการต่อสัญญากับทั้งคู่ไปแล้วครับเป้าหมายต่อไปก็คือการต่อสัญญากับโกนาเต้แต่ตัวแทนของโกนาเต้เนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอเบื้องต้นที่ต้นสังกัดมอบให้พิจารณาแล้ว ตามรายงานก็บอกว่าเอเย่นต์ของโกนาเต้ครับต้องการค่าเหนื่อยพื้นฐานที่สูงขึ้นหลังจากข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลมอบให้นั้นมันเน้นหนักไปที่โบนัสตามผลงาน ท่านี้ครับหากลิเวอร์พูลไม่สามารถต่อสัญญากับโกนาเต้ได้ก่อนสิ้นสุดช่วงตลาดซัมเมอร์ปีนี้นะสโมสรจะเผชิญปัญหาใหญ่เลยก็คือเพราะเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่หลังจากที่เสียเทรนต์อาร์โนไปแล้วนะครับแล้วก็เสียแบบฟรีๆด้วยนะครับ แบบนี้มาดริดก็จ้องอยู่ก็บอกว่าหวานเจี๊ยบอ่ะอ่าถ้าต่อสัญญาไม่สำเร็จเนี่ย สถานการณ์หวานเจี๊ยบอิบราฮิมาโกนาเต้รอดูได้เลย ลิเวอร์พูลคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้ครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่พอใจในเรื่องของสัญญาใหม่ สำหรับโกนาเต้นะครับแล้วก็ เอเย่นต์ของเขานะครับรอดูได้เลยครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆอย่าลืมหาข้าวหาปลากินกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับ เย็นแล้วครับแดดร่มลมตกครับวันนี้